Diese Stadt nicht um diese Stätten zu beschützen, sondern die Menschen, die innerhalb dieser Mauern leben. Lassen wir sie kommen! Lassen wir sie kommen! Kommt schon! Kommt schon! Kommt schon!
สวัสดีค่ะ กลุ่มของดิฉันนำเสนอเรื่องการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง นางสาวพรปวีตันปิน สอง นางสาวชฎาพรแสนสิงห์ สาม นางสาว anusara tamaja สี่ นางสาวพานุมาตรวงศายะ ห้า นางสาวลลิตาอาตมะ หก นายอนุรัตน์เขียวกัญญะ เจ็ด นายชยธร อินทิสอน การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ หมายถึงการเกิดใหม่ของภูมิปัญญาศิลปกรรมและวรรณกรรมของกรีกและโรมัน เกิดขึ้นในสมัยกลางตอนปลาย เมื่อประมาณคริสต์ศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ และสิ้นสุดลงในคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เป็นช่วงเวลาที่ชาวตะวันตกหลุดพ้นจากการควบคุมของพวกขุนนางและศาสนจักร และสามารถแสวงหาสิทธิเสรีภาพและความคิดอันไร้ขอบเขตที่เคยถูกจำกัดโดยระบอบการปกครองแบบฟิวดัลและข้อบังคับของศาสนจักร เป็นสมัยที่คนที่มีชีวิตอยู่ในขณะนั้นมองย้อนกลับไปและเห็นว่าระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่จักรวรรดิโรมันล่มละลายลงเป็นสมัยที่แสงของอารยธรรมตะวันตกหายไป จนมีการฟื้นฟูศิลปวิทยากรีกโรมันขึ้นมาใหม่จึงเป็นที่มาของห้วงเวลาที่เรียกว่าสมัยกลางในประวัติศาสตร์ยุโรปกลางของอารยธรรมกรีกโรมันสองสมัย ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างประวัติศาสตร์สมัยกลางกับสมัยใหม่ สาเหตุของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เมื่อมีการฟื้นฟื้นตัวของเมืองและสังคมเมืองในยุโรประหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เศรษฐกิจที่ซบเซาก็เฟื่องฟูขึ้น ประกอบกับการติดต่อกับตะวันออกในสงครามครูเสดทำให้ชาวตะวันตกสนใจในวิทยาการต่างๆ อีกทั้งความมั่งคั่งจากการค้าทำให้เกิดความสนใจในด้านศิลปวิทยาการ มีการแข่งขันกันในการสะสมงานศิลปะและสร้างงานศิลปะที่เลียนแบบกรีกโรมัน จนเกิดการฟื้นฟูศิลปวิทยาการของกรีกและโรมัน นครรัฐอิตาลีเป็นดินแดนแรกที่สนใจในงานด้านนี้ อีกทั้งชาวอิตาลีมีมโนทัศน์ใหม่ที่มุ่งหวังให้บุคคลในอดีต มีอุดมการณ์คติ มีความรู้รอบ และความรู้รอบทางด้านศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะในนครรัฐฟลอเรนซ์และมิลาน ลักษณะของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการในคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ ชาวตะวันตกเริ่มมีความสนใจต่อชีวิตในปัจจุบันและความสวยงามของโลก โดยเห็นว่ามนุษย์สามารถแสวงหาความสุขได้ แม้จะมีบาปติดตัวมาจากอาดัมและอีฟ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษคู่แรกของมนุษย์ที่ละเลยคำสั่งของพระเป็นเจ้าและหลงเชื่อปีศาจ ทั้งมนุษย์ยังมีความสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ ความคิดดังกล่าวทำให้ชาวตะวันตกในขณะนั้นสนใจในพฤติกรรมและเรียนรู้การสร้างสรรค์ของมนุษย์จนเกิดเป็นลัทธิมนุษยนิยม และเริ่มท้าทายนักบวชที่เป็นชนชั้นเดียวที่เคยผูกขาดการรู้หนังสือ นักมนุษยนิยมมุ่งการเรียนรู้ทางโลก โดยศึกษางานเขียนและวรรณกรรมของกรีกและโรมันโบราณที่สอดแทรกปรัชญาและแนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขในโลกปัจจุบันได้แก่ งานวรรณกรรมประเภทต่างๆ ของกรีกโรมันหรือที่เรียกว่างานคลาสสิกที่สะท้อนจิตวิญญาณของมนุษย์ นักปราชญ์คนแรกที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดามนุษยนิยมได้แก่ ฟรานเชสโก เปตราร์กา คริสต์ศักราช สองพันสามร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือ เปทราร์ก ชาวอิตาลีเขาพยายามศึกษาการใช้ภาษาละตินให้ถูกต้องตามแบบแผนดั้งเดิม โดยศึกษาผลงานของชิเชโร จนเกิดความดื่มด่ำในภาษาละตินและปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ในจักรวรรดิโรมัน เปตราร์กาได้เป็นแรงบันดาลใจให้พวกมนุษยนิยมค้นหางานเขียนของนักปราชญ์ในสมัยโรมันและคัดลอก นอกจากนี้ยังเกิดกลุ่ม ฆราวาสจำนวนมากเดินทางไปเป็นอาจารย์ เพื่อสอนหนังสือให้แก่บุตรหลานของขุนนาง คหบดีและพ่อค้า ทำให้อาชีพสอนหนังสือไม่ได้ผูกขาดโดยนักบวชอีกต่อไป วิชาที่สอนก็เป็นวิชาด้านศิลปศาสตร์ เพื่อปลดปล่อยจิตวิญญาณของมนุษย์ให้เป็นอิสระ และให้มีจินตนาการและหันมาสนใจในงานสร้างสรรค์ของมนุษย์ในด้านวรรณคดีและปรัชญา เพื่อให้ความรู้รอบและอ่านรอบในงานประพันธ์ที่แต่งด้วยภาษาละตินและภาษากรีก มรดกทางวัฒนธรรม งานประพันธ์แรก ๆ ที่แหวกแนวจากวรรณกรรมสมัยกลางโดยเน้นเรื่องทางโลกได้แก่ บทเพลงรัก บทเพลงรักของเปทราร์ค ของโจวานนี บ็อกกัชซิโอ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าชวนหัวเสียดสีสังคม จำนวน หนึ่งร้อย เรื่อง โดยสมมติว่าเป็นเรื่องเล่าของบุรุษสามคนและสตรีเจ็ดคน ถ่ายทอดประสบการณ์ของกันและกัน ของนิโคโล มาเคียวเวลลี ที่บรรยายถึงลักษณะของผู้ปกครองว่าต้องใช้อำนาจและกลโกงและยูโทเปียของเซอร์ทอมัส มอร์ ที่กล่าวถึงเมืองในอุดมคติที่มนุษย์สามารถหาความสุขได้ และใช้เนื้อหาในหนังสือเป็นเครื่องมือในการวิพากษ์วิจารณ์สังคม ทั้งเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ
สมัยกลางงานศิลปะส่วนใหญ่มักมีลักษณะแข็งกระด้างและขาดชีวิตชีวา เช่น รูปภาพและรูปปั้นของพระแม่มารีย์และพระเยซูก็ดูผิดสัดส่วน เพราะพระเยซูดูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นผู้ใหญ่เกินไปที่จะอยู่ในอ้อมกอดของมารดา เป็นต้น ศิลปินจึงหาแนวทางในการสร้างศิลปะโดยใช้ผลงานกรีกโรมันเป็นแม่แบบ ในขณะเดียวกันก็ถูกปฏิเสธงานสร้างสรรค์ของสมัยกลาง
แม้แต่วิหารกอธิกซึ่งได้ชื่อว่าเป็นความโดดเด่นของสมัยกลาง ก็ถูกยืนยันว่าเป็นงานศิลปะที่ต่ำทราม และชื่อศิลปะกอธิกก็มีความหมายเชิงลบว่าเป็นผลงานของอารยชน ซึ่งโดยความจริงเป็นพัฒนาการของศิลปะโรมาเนสก์ของโรมันนั่นเอง อย่างไรก็ดี คริสตศาสนาก็เป็นพลังที่แต่งเติมให้ศิลปวัฒนธรรมของยุโรปบรรลุความงามและความสมบูรณ์แบบ ศิลปินสามารถผสมผสานความงามของศิลปะกรีกและโรมันเข้ากัน ความเชื่อและความศรัทธาในคริสตศาสนา จนเกิดเป็นรูปแบบของศิลปะซึ่งเป็นความงามของธรรมชาติและ กายวิภาคของมนุษย์ที่จัดว่าเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
มาชัคซิโอ คศหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง ถึงหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เป็นจิตรกรอิตาลีคนแรกที่นำเทคนิคการวาดภาพสามมิติมาใช้ จนเกิดแนวคิดใหม่ที่ว่าลักษณะที่สมจริงนั้นเป็นอย่างไร ต่อมามีการแยกงานภาพเขียนและงานแกะสลักออกจากงานสถาปัตยกรรม ช่างเขียนเริ่มนิยมสร้างภาพเขียนโดยเทคนิคสีเฟรสโก หรือสีปูนเปียกตามผนังวิหาร โบสถ์และบ้านของขุนนางและคหบดี ทำให้ฝาผนังอาคารต่างๆ มีความสวยงามมากขึ้น นอกจากนี้ยังนิยมวาดภาพเหมือนคนเพื่อใส่กรอบรูปประดับฝา ซึ่งถือว่าเป็นของใหม่ที่เกิดขึ้น ชาวดัตช์เป็นศิลปินแรกๆ ที่ใช้สีน้ำมันที่มีส่วนผสมของไข่ดาวและน้ำ จนสามารถสร้างสีอ่อนแก่และดูโปร่งแสง ซึ่งมีรายละเอียดเหมือนภาพในปัจจุบัน
ในคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ศิลปกรรมของอิตาลีได้พัฒนาจนถึงขีดสูงสุด และเป็นแม่แบบให้แก่ศิลปินของชาติอื่น ๆ ในยุโรป ศิลปินที่มีชื่อเสียงที่สุดได้แก่ ลีโอนาร์โด ดา วินชี ถือเป็นมหาศิลปินแห่งศิลปะทั้งปวง เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นทั้งจิตรกร กวี นักดนตรี วิศวกร นักวิทยาศาสตร์ และอื่น ๆ ผลงานศิลปะที่รู้จักกันดีคือ วาดภาพโมนาลิซาและอาหารมื้อสุดท้าย และไมเคิลแองเจโล เจ้าผลงานอมตะที่ปรากฏบนเพดานฝาผนังในหอสวดมนต์ซิสทีน ภาพคำพิพากษาครั้งสุดท้าย ภาพแกะสลักรูปเดวิด และลาปิเอตา ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด รูปแบบของศิลปกรรมในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการก็มีการพัฒนาจนมีรูปแบบอลังการหรูหรา ฟุ้งเฟ้อและแวววาวด้วยสีทอง เกิดเป็นศิลปะบาโรกในฝรั่งเศส ศิลปะบาโรกถูกนำไปใช้ในเพื่อสร้างความสุขและความหรูหราแก่ชนชั้นสูง เช่น การออกแบบพระราชวังแวร์ซายน์ของพระเจ้าหลุยส์ เป็นต้น ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ สิบแปด เมืองหลวง ของประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในดินแดนเยอรมัน ก็เกิดการพัฒนารูปแบบงานศิลปะที่ให้อิสระแก่จินตนาการและการใช้แสง โดยเน้นความสว่างมากขึ้น จึงมีผู้เรียกศิลปะบาโรกในเวลาต่อมาว่าศิลปะโรโกโก ซึ่งรูปแบบของศิลปกรรมทั้งหมดยังคงเป็นที่นิยมในการสร้างโบสถ์ วิหาร และคฤหาสน์ทั้งในนอกยุโรปในปัจจุบัน กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเรื่องการฟื้นฟูศิลปวิทยาการเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ